สวัสดีจ้าพี่น้อง สุขุสุคน สบายดีกันมาจ้ามากินข้าวนำกัน กินข้าวกับอันซุปหน่อไม้ส้มพี่น้องข่อยซุปเองแซ่บแซ่บซุปแล้วว่าหันอันปลาสลิดก็ทอดแล้วว่าหัน นี่เห็นบ่ปลาสลิดข่อยทอดแล้วว่าหันพี่น้อง แล้วก็ข้าวเหนียวข่อยก็นึ่งแล้วว่าหันพี่น้องร้อนๆมากินนำกันจ้าสบายดีกันสุขุสุคนบ่จ้า ข่อยก็สบายดีอยู่จ้ามากินให้พวกเจ้าเบิ่งอีกแล้ว คิดฮอดข่อยบ่พี่น้อง แซ่บแซ่บ หางไม่กินได้พี่น้องมันกรอบ พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยกรอบพี่น้อง ผู้ใดว่าหางปลาสลิดกินบ่ได้กินได้พี่น้อง มาให้กินให้เบิ่ง กินหางมันเล่นหรอ กินอีหลีเหรอวะว่าได้กินเล่นหรอกพี่น้อง มากินน้ำข่อย นี่กินมาเลยหางปลาสลิดนี่ บ่เหลือไปผู้ใดเลย พี่น้องเอ้ย แซ่บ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  เข้าไป สุดยอดเลย ได้หยังกินพวกเจ้า ข้าวเที่ยงพี่น้อง ผู้ใดอู้เบิ่งเบิ่งเบิ่งงามบ่ สุดยอดเลยปิดไว้ปิดไว้อันอายฮ้อนมันสิออก โอ้เฮียกับมีพี่น้องอย่าว่าข่อยเด้อ ข่อยซุ่มซ่ามพี่น้อง ข่อยเป็นคนซกมกซุ่มซ่ามมาแต่เกิดแล้วพี่น้องแก้บ่หาย แก้ยังไงก็ไม่หาย โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน นี่อากาศมันหนาวกินข้าวฮ้อนๆมานั่งผิงไฟอุ่นๆโอ้ยพี่น้องเอ้ย เลือดสะแมนแตนอุ้ยขอลืมโซ่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอโซ่ให้พวกเจ้าเบิ่งก่อน นี่นี่เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ ซุปหน่อไม้ส้ม ผักอันนี้มีผักอัน ข่อยฮู้แล้วว่าข่อยลืมใส่หยังเวลาข่อยซุปข่อยลืมใส่ผักอันนี้ผักแมงดา เขาเอิ้นผักแมงดา ภาษาอังกฤษเขาว่า mince ว่าซั่น mince แม่นบ่พี่น้องเขาออกเสียงถูกบ่ mince ว่าซั่น เห็นบ่ ข่อยอัน บ่ได้อันข่อยซุปหน่อไม้ข่อยบ่ได้เบิ่งอัน recipe นะ recipe ภาษาไทยเฮาแปลว่าหยังพจนานุกรมบ่ พจนานุกรมแม่นเนาะแม่นบ่คันข่อยว่าบ่ผิดแม่นบ่ recipe พจนานุกรมเวลา เฮ็ดกับข้าวบ่คันเฮาเฮ็ดบ่เป็นเฮาอู้คำข้าวข่อยลืมเลย เห็นบ่คันเฮาเฮ็ดบ่เป็นเฮาต้องเปิด recipe เบิ่งบ่ recipe แม่นบ่ข่อยเว้าถูกบ่ภาษาไทย พจนานุกรมแม่นบ่พี่น้อง เปิดเบิ่งก่อนพวกเจ้าสิเฮ็ดกับข้าวคันเฮ็ดบ่เป็นแต่บัดนี้ข่อยบ่เปิดพี่น้องเพราะหยังบ่ข่อยขี้คร้านข่อยเฮ็ดสูตรข่อยเลยสูตรมั่วสูตรซั่วข่อย อือฮึ แซ่บบัดนี้ข่อยลืมใส่นี่ข่อยบ่เป็นหยังข่อยใส่ม้วนเข้าไปในกันเลยค่ะ พี่น้องเข้ากัน เข้าเข้าเข้า ผักแป้นผักแป้น กินแล้วเดินหนาเป็นแล่น หนาเป็นแล่น ว่าโอ้ยมวนเข้าไปผักนี่ ยอด โอ้ แบบแห้ง แบบนี้แต่10 นิ้วเลยเนาะพี่น้องเนาะ น้องเอ้ย ขนาดสูตรก่อยอะซุปบ่เป็นอยู่เนี่ย ข่อยยังเฮ็ดแซ่บข่อยนี่เขาเฮ็ดเป็นอยู่พี่น้องเป็นแซ่บคักนี่ขนาดเฮ็ดบ่เป็นยังแซ่บพี่น้องเอ้ยคิดเบิ่ง แซ่บ แบบแท้ เขาย้ำได้ไหม พี่น้องอีพ่อแม่เนาะ ผู้เฒ่าเพิ่นมักได้แบบเนี้ย ตกมาม่วนเลยนะ ผักกาดนี่ยังบ่หูก็คือแซ่บๆน้อง บ่หืนผักกาด แซ่บแซ่บคือผักกาดแก้วมันตกมาทำอันนี้ก็หวานพวกเจ้าลองไปกินเบิ่งเด้อถั่วลันเตาพี่น้องมันเป็นถั่วแปบ ถั่วลันเตา กรอบ หวานไปกินเบิ่งได้บ่เสียข่อยไปกินเบิ่งพี่น้องเขาว่าตัวดอกเขาลืมหยังบ่ผัก เขาลืมคาบติดกัน บักพริกหวานมาจ้ะ แบบ คนนึกออกแล้ว recipe บ่แม่นพจนานุกรมพี่น้องแม่นบ่ สูตรอาหารโอ้ข่อยนี่ มันงู อย่าด่าข่อยเด้อพี่น้องเด้อข่อยก็คือล่ะ งูบ่เล็กบ่หายพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บ แซ่บไปถึงช่วงแล้ว อัน มีพี่แฟนคลับ คืออย่างนอกข่อยก็ลืมซื้อแล้ว เขาถามมาบาง เดี๋ยวขอดูดกระดูกก่อนขอดูดก้างก่อน อย่าให้มันเหลือตีนติดพี่น้อง บ่ ตีนติดอย่าให้มันเหลือ กินให้มันหมดให้มันคุ้มค่ากับมันแพง กินไปเลย ม้วนเข้าไปนี่ผักมันอ่อนนี่เห็นบ่นี่อ่อนเห็นบ่ อ่อนพี่น้องมันอ่อนบ่มันบ่อันนี้เด้ บ่ มันบ่แข็ง การใหญ่ๆเห็นบ่ มันบ่แข็งมันอ่อนเห็นบ่ โอ้ย กินข้าวไหนมืดลืมบ้านเลขที่ซุมื้อโลด แซ่บแฮง มันเหี่ยมันเหี่ยมือห้องแบบ มันยังมาหือจ้ะ มาข้างหลัง แฟนคลับถามว่าพ่อใหญ่บ่กินน้ำบ่ กินน้ำบ่เป็นจ้ะพี่น้องพี่น้อง จังสิไปกินน้ำบ่เป็น อัน เพิ่นกินบ่เป็นเฮาก็บ่ต้องไปบังคับเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ เห็นบ่ ลูกคือกัน อีหล่าก็กินบ่เป็นจังซี่เฮาก็บ่ต้องไปบังคับลูกเต้าอย่าสิไปบังคับลูกกินนั่นกินนี่เด้อจ้ะมันใหญ่ขึ้นมามันรู้จักหากินมันก็สิหากินของมันเองดอก ว่าฮอดไสเนาะข้อยลืม ว่าถึงแฟนคลับนะ นึกว่า คุณพี่แฟนคลับก็นอนยายอะเจ้าเฮ็ดคลิปเวลาเจ้าเว้าจะใส่ได้ใส่ ได้ใส่ไมค์บ่ซั่นก็ บ่ต้องใส่ไมค์เลยจ้ะ หาของกินหรอกไปนะ บ่ต้องใส่ไมค์พี่น้อง เสียงของมันเสียงแจ๋ว เจ้าได้ใส่ไมค์บ่ซั่นเสียงเจ้าคือชัดแจ๋วแท้ซั่นว่าดัง ข้อยก็เฮ็ดคลิปคือกันว่าซั่นว่า ข้อยก็เฮ็ดคลิปคือกันยายว่าเวลาข้อยเว้าเสียงบ่ค่อยดังว่าซั่นว่า อันนี้ก็บ่ฮู้จ้ะสงสัยมันเป็นน้ำกล้อง มันเป็นน้ำกล้องบ่ฮู้ข้อยก็บ่ฮู้คือกันเนาะจ้ะเนาะ น้ำกล้องเขาบ่ได้เปิดเสียงเลยจ้ะมันก็ข้อยก็เปิดกล้องมันก็เป็นจังซี่เลยจ้ะบ่ต้องไปสนใจที่ว่าสิเปิดเสียง ข้อยก็บ่ฮู้คือกัน ว่าเราใส่ปากซะเถอะ แบบก็แซ่บพอแล้ว นี่เพิ่นวอร์มพายแล้วเราเห็ดพาย อาหารเที่ยงเรากินพาย ยากบ่ยาก เอาใส่ ไมโครเวฟมันนี่แล้วก็ไปใส่อาเวน ง่ายพ่อใหญ่ง่ายกินง่ายพ่อใหญ่อะบ่คือข่อย ข่อยเฮ็ดกินที่เป็นชั่วโมงพุ่นพี่น้องเอ้ยซั่วสิแล้วบ่อาหารบ้านเฮาเนาะแต่สิต้มไหนสิเฮ็ดอันนั้นไหนสิเฮ็ดอันนี้ฝรั่งคราวเดียวใส่ไมโครเวฟใส่ตู้อบได้กินแล้วพี่น้อง ผักแป้นผักแป้น แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บ ดูปฏิทางปฏิทางปฏิโท กลางกลางกลางระวังกลางเลย ระวังกลางระวังกลาง ซุปหน่อไม้ส้มมันแซ่บพี่น้อง แซ่บไปดิโอ้อันนี้ขอเลี่ยนลง หลายหลายหลาย แซ่บ หมองเออ เมื่อคำสิว่า แซ่บแท้ ตกลงกับนี้ เฮ็ดสูตรก่อนเด้อข่อยมีสูตรให้พวกเจ้าเบิ่งแล้ว สูตรข่อยแซ่บ สูตรแบบมั่วๆซั่วๆ แซ่บ แซ่บเนาะ มันยังสิเว้า ลืมหมดคำเว้าแซ่บหลาย เฮ้ย พริกกับพริก เคี่ยวออก นี่บอกแคบหมูมากินเนาะ เอาอย่างนี้ ยังหาโทรศัพท์ ว่าเขา ฮ้อนพี่น้อง สุดยอดสุดยอด อันเขาสิบอกอย่างน้องข่อยก็ลืม เขาสิบอกอย่างน้องข่อยก็ลืม สุดยอดสุดยอดอ่ะ แซ่บแท้ นึกออกแล้ว มาหน่อย ห้องอยากพาไปยัง ว่าทำนึกออกเขาลืมหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยจะบอกอย่างน้อยเดี๋ยวเขานึกอีกก่อน ม อ๋อมีแฟนคลับ หลายคนอยู่ อันแต่ว่าหลายคลิปคือกันแน่จ้ะอันข่อยก็บอกไปคือกันในว่าอันแคบหมูแหมมันเฮ็ดหลายขั้นตอนมันเฮ็ดโดนเฮ็ดยาวเนาะจ้ะเนาะ ข่อยเฮ็ดตัดต่อคลิปบ่เป็นเนาะจ้ะเนาะ ข่อยก็บอกไปหลายคลิปแล้วล่ะวะ ก็บ่ได้ว่าเพิ่นหรอกว่าแต่ว่าก็ ฮักสุขุสุคนนั่นล่ะแต่ว่าแฟนคลับเรียกร้องมา อยากให้ยายเฮ็ดแคบหมูให้แหน่ยายกินแคบหมูเป็นตาแซ่บจังซั่นจังซี่นะ ข่อยก็สิเฮ็ดให้เอ้า ข่อยสิเฮ็ดให้พวกเจ้าเพราะว่าหยังข่อยฮักพวกเจ้าพวกเจ้าขอมาหลายคน ข่อยก็สิเฮ็ดให้เอาข่อยสิเฮ็ดให้ ข่อยสิเฮ็ดตั้งแรกจนจบบัดนี้ คันหลายคลิปก็อย่าว่ากันเด้อจ้ะเด้อพวกเจ้าอยากเห็นเด้ข่อยฮักพวกเจ้าข่อยก็สิเฮ็ดพวกเจ้าเบิ่งบัดนี้เห็นบ่ฮักกันปานใดตัดต่อวิดีโอเป็นเฮ็ดเป็นตอนๆเอาเนาะสิเฮ็ดเป็นตอนต้มเฮ็ดเป็นตอนต้มแล้วก็เฮ็ดเป็นตอนที่เอาใส่ oven เนาะจ้ะเนาะใส่ตู้อบเนาะจ้ะเนาะพอมันแห้งแล้วก็สิเฮ็ดเป็นตอนทอดเนาะจ้ะเนาะอย่าว่าข่อยเด้อจ้ะเด้อข่อยตัดต่อบ่เป็นอีหลี อยากให้ข่อยเฮ็ดให้ข่อยสิเฮ็ดให้จ้ะ ฮักอีหลีเด้อนี่อือฮึ จ้ะ แต่ว่า รอก่อนนะจ้ะเด้อ อือฮึ รอก่อนรอก่อนสิให้ดอก อันนี้ก็ได้ลงดีดี